วันนี้เรามีของเล่นใหม่มาอวด นั่นก็คือ E-Reader BOOX Go Color เจ็ด Gen สอง มาพร้อมกับ BOOX Ink Sense Active Stylus นั่นเอง หลายๆคนน่ะอาจจะสงสัยว่าแบบ เฮ้ย E-Reader มันคืออะไร มันก็คือแท็บเล็ตที่ออกแบบมาเพื่อการอ่านโดยเฉพาะ พอมีแล้วอ่ะมันทำให้เราแบบอ่านหนังสือได้ไวขึ้นมากๆ รุ่นนี้ความต่างจากชาวบ้านอีกอย่างหนึ่งเป็นจอสี คือปกติอะโดยส่วนใหญ่อะ E-Reader มันจะเป็นเครื่องขาวดำใช่ปะแล้วความพิเศษของรุ่นเนี้ยก็คือเป็นหน้าจอสี มันก็จะทำให้แบบเราอ่านการ์ตูนนิตยสารหรือว่าแบบพวกหนังสือที่มีภาพประกอบอะไรเงี้ยได้แบบฟินมากยิ่งขึ้น และที่ว้าวไปกว่านั้นก็คือเราอะสามารถใช้ e-reader เนี่ยในการแบบจดบันทึกเราไฮไลท์ได้ หรือว่าจะใช้วาดรูปก็ได้เออถ้าเกิดว่าหนูมี iPad อยู่แล้ว หนูควรจะซื้อ e-reader ไหมคำตอบก็คือควรซื้อ เพราะว่า e-reader เนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อให้แบบถนอมสายตาเนาะอ่ะเทียบกันจอ iPad อ่ะมันจะมีความหน้าจอแบบสะท้อนแสง แต่ว่าตัว e-reader อ่ะมันจะแบบไม่สะท้อนแสงเลย ตรงจุดนี้นี่แหละที่มันทำให้ e-reader อ่ะอ่านสบายตามากกว่า ลองใช้ e-reader แล้วชีวิตจะเปลี่ยนไปจริงๆสำหรับใครที่กำลังหา e-reader เครื่องแรก หรือว่าแบบกำลังเล็งๆอยู่ว่าเอ้ยถ้าอัปเกรดแล้วจะเปลี่ยนไปเครื่องไหนดี ลองไปหาข้อมูลดูกันได้ หรือว่าไปตามกันได้ที่ Hytexts กันได้นะทุกคน วันนี้เราไปก่อน บ๊ายบาย